โดยไม่ต้องถอดชานอย่างนี้มีประโยชน์ทั้งตัวเราทั้งบุคคลผู้รับฟังตอนี้เวลาปฏิบัติไอ้ผลการการปฏิบัติเนี่ยกำลังย่อมไม่เสมอกันทนั้งพร้อะไรพวกบาวกวรมีที่สร้างมาในกายก่อนต่างกันแต่ไปเนี่ยไปได้แน่คนที่จะหลาดมากเกินไปคือคือด็อกเตอร์ปัญญา วันนี้เรียกด็อกเตอร์นะให้เกียรตินะตามตามดาราเรียกไอ้ด็อกโตเดียวมันสามารถสอนฝรั่งไปจติงกำลังได้มันเองผุกๆๆๆๆกโโกนั่งตรงเนี้มองมาดูที่ไหนได้มันแดงมั่งขาวมั่งขาวมั่งแดงมั่งจิตตอนนี้พอดีสมเด็จพระพันกรท่านมา สุเด็จพระติันกรนี่เป็นพระที่มีกําลังลาบพุ่งแรงคล้ายๆกับอะไรละ่ะไอ้รถดับเลิลลาบนะถ้าพุพระพุทธกระสบกำลังมาเป็นกลุ่มใหญ่แต่ออกแต่เบาแต่มาอ่อนอน,นี่แรงท่านมาแล้วท่านอาชีบอกดูไอ้ตอกสิแม่มันแดงมั่งขาวมั่งเขามั่งแดงมั่งไอ้แดงนะปรีติ เขาในเบรมใสมันจะเคลื่อนถ้าเลยแนะนำว่าทุกคนถ้ากลับไปบ้านถ้าไม่มีแก้วให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นปกติเห็นพระพุทธเจ้าใสาเป็นปกติถ้ามีแก้วที่เขาแจกที่วัดนี่ยก็ดีหรือว่าจะไปซื้อแก้วลูกใหญ่ๆใสๆที่ไหนก็ได้ เอามานั่งเวลาจะมองบ้างก็น,นั่งดูภาวนาบ้างไหมภาวนาบ้างไ่จำภาพแก้วเผลอไป้บ้างไหมเผลอบ้างตัวนี้แหละจะได้เร็วแล้วก็แจ่มใสทาให้ปกติทุกคนนะอย่าไปทำเฉพาะอย่างวันนี้มันยังไม่ถึงเวลาฉันไม่ทําอยากจะถามว่าเวลาตายนะมันเป็นเวลาไหนเวลาไหนรู้ไหม ถูกไหมคเเวลาหมดลมหายใจเออถูกแล้วกจะหมดเวลาไหนอ่ะไอ้โคตรแม่มาต่อไปได้ต้องใช้ปัญญาอย่างเปษการีเปษการีเนะี่ยเธอเป็นลูกกัาพระแม่ตายไม่ใช่มีแม่มีแต่พอ่พอพ่อออกลูกไม่ได้นั้งสีก็ไม่ได้เรียนอย่างเรา เกิดมาอายุสี่หปีเห็นพระครั้งหนึ่งมาสิเก้าปีจะเห็นพระอีกครั้งหนึ่งเห็นเห็นทีมากนะแค่นี้แหละเธอเจอพระครั้งเดียวพระคือพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง พุกคนจังอย่าไว้ใจในชีวิตให้สร้างความดีและความชั่วเพียงแค่นี้เธอก็จำจำแล้วก็ทำมาตลอดเวลาสามปีอีกสามปีพระพุทธเจ้าตรวจบนิสัยของสัตว์เจอหน้าเธออีกครั้งหนึ่งก็ทรงสงสัยว่าเอเด็กคนนี้มาสามปีพบมาแล้วครั้งหนึ่งจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ก็ทรงทราบว่าวันนี้ตอนสายเธอจะต้องตายก็ทรงพิจารณาดูว่าถ้าเธอตายคราวนี้จะมีคติแน่นอนหรือไม่แน่นอนคำว่าแน่นอนนี่ต้องเป็นประสูดาบันแต่ยังไม่เป็นประสูดาบันมีคติไม่แน่นอนคติแปลเป็นที่ไป ้าประสดาบันไปทางเดียวคือไปสวรรค์ไปพรมแล้วก็ไปนิพพานเลยไม่มีการย้อนกลับถ้าไม่แน่นอนจะไปสวรรค์ก็ได้จะไปพรมก็ได้นิพพานยังไม่ไปหรือว่าจะไป,ไป,รรไปเป็นสัตว์รกเปือเปรตสุรกายสติฉัยก็ได้นี่เดียวไม่แน่นอน <c oughs> ก็ทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีสติไม่แน่นอน ก็ทรงพิจารณาว่าถ้าเราจะช่วยเธอเราจะช่วยยังไงก็ทราบว่าถ้าเราไปถามปัญหาเธอสี่ข้อเธอตอบเรารับรองแต่ละข้อพอครบสี่ข้อเธอจะเป็นพระโสดาบันหลังจากนั้นตายแล้วจะเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นสุสิตก็จึงได้ทรงเสด็จไปเมื <c oughs> ่อไปถึงแล้วพบก,กันแล้วขอเล่าลัด,ลด ท่านถามว่าพระกินิดูก่อนน้องหญิงเธอมาจากไหนเวสการีเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพีะเจ้าค่ะท่านถามว่าแล้วเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพีะเจ้าค่ะท่านถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอก็ตอบว่าทราบพีะเจ้าค่ะท่านถามว่าเธอทราบหรือเธอตอบไม่ทราบพีะเจ้าค่ะ Hmm? ด็อเตอร์นห,หน้าฟันจะร่วงนะนปากเปิดคุณจะขีดไปด้วยนะเห็นไหมเป็นการล้อเลียนของพระเจ้าภาคคนเลวเขาคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าเปยสการีเธอเป็นคนมีบารมีมีปัญญาพระเจ้าย้อนถามใหม่ว่าน,น้องหญิงการที่ตะถาโตถามว่าเธอจะมาจากไหนเธอตอบไม่ทราบเธอหมายความวม่าอย่างไร เธอก็ตอบว่าการที่หม่อมฉันมาจากบ้านพระองค์ทราบด้วยอำน,น,นาจพระพุทธญาณแล้วแต่ที่ถามไม่ได้หมายความในอย่างนั้นถามว่าก่อนเกิดมาจากไหนหม่อมฉันไม่ทราบเป็กันท่านถามว่าแล้วถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบเั่นหมายความว่าอย่างไรเธอก็ตอบว่าการที่หม่อมฉันมาที่นี่แล้วต่อไปจะไปลงทอหูที่พ่อทอหูอยู่พระองค์นี้พระองค์ทราบแล้ว และว,ว่าคําถามหมายที่ว่าตา,ายแล้วจะไปไหนนี่หม่อมฉันไม่ทราบที่องค์ทครงถ,ถามว่าตถาคตถามมาเธอไม่ทราบหรือเธอทราบเธอหมา,ายความอย่างไรเธอตอบว่าการที่ทราบเพราะจำคําสอนข,งของพระองค์ได้มาสามปีที่แล้วมาว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงจงอย่าประมาทแต่ชีวิตคิดสร้างแต่ความดีเพราะพะที่จความตายมีเวลาไม่แน่นอนเธอทราบ รงถามว่าพัานาคตถามเธอทราบเธอแล้วก็เธอตอบว่าไม่ทราบหลายความอย่างไรเธอตอบไม่ทราบว่าชีวิตนี้จะตายเวลาไหนเช้าสายบ่ายเที่ยงกลคืนกลางวันไม่ไปทราบองทรงรับรองคำตอบว่าอถูกต้องเธอก็เป็นโสดาบันเรื่องนี้ฉันพูดมาเกือบร้อยครั้งไอ้ด็อกเตอร์มันเป็นโสดากี่ครั้งแล้วก็ม เป็นบ่อยๆมันก็หายโสดาณน,นะชักเบื่อแล้วเป็นปนแล้วกูเป็นโซดาดีกว่า <c oughs> ก็รวมความว่าการปฏิบัติเของญาติโยมถ้าใครคิดว่าเราจะใช้เฉพาะเวลานั้นเวลานี้นั่นคือเป็นคนที่มีความประมาทมากยังเอาดีไม่ได้ ต้องใช้ทุกๆเวลาให้เป็นประโยชน์ทำงานอยู่ก็ยังคิดว่าไอ้งานที่เราทำเนี่ยไอ้คนที่เขาตายตายไปแล้วเขาก็ทำตั้งแต่เริ่มทำงานได้ทั้งตายงานมันก็ไม่หมดเราขืนคิดว่าเราจะอยู่ต่อไปเกิดมนุษย์อีกก็ต้องมาทำอย่างนี้มีแต่ความทุกข์แต่เราก็ต้องทำทำเพื่อยู่เพื่อความประโยู์เป็นสุขตายแล้วเราก็ต้องเลิกกันตอนนี้วิธีปฏิบัติ เมื่อกี้ท่านบอกวิธีปฏิบัติให้เต็มกําลังก็มีอยู่สองอย่างคําว่าเต็มกําลังในใะจไปรอจิตพุ่งขึ้นนะต้องถ้าคนนี้ปฏิบัติได้เก่ามาแล้วเนะี่ยควรใช้กําลังเดิมแต่ว่าเพิ่มโดยการทรงสมาธิให้ดีขึ้นนั่นคือใช้แก้วที่เคยบูชาไปแล้วมันนั่งดูเวลาดูแก้วเวลายามว่าง ภาวน,นาวันมะพระทไปด้วยก็ได้ไม่ภาวนาก็ได้คนน้หนักหนักเข้ามาเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยก็ไม่ต้องดูแก้วแลวก็ะลับตานึ้ถทึงแก้วลืมตานึกถทึงแก้วก็แล้วล,ลืมตาดูแก้วหลับตานึกถึงแก้วหลับตาจางไปก็ลืมดูมี่าวลางานก็ทํางานไปน้ำหนักเข้าจิตมันชินจิตนึกถทึงแก้วมาเลยก็แก้วใสดี เวลาทํางานอยู่นึกถึงเแก้วกม็มาเวลาทั้งทั้งมือทํางานจิตนึกขึงเแก้วเห็นชัดใสดีอย่างนี้ก็ได้ร้าว่าแก้วพ่วัติไม่มีไปเราหาซื้อลูกเก้าใหญ่ใหญ่ใสใสใสแก้วใหญ่ๆใสนี่ต้องแต่พายไปด้วยนะเราบังบ้านแล้วก็นั่งดู นั่งดูลืมตามาจำภาพได้แล้วนักปฏานึกมานมามพระและ้วก,ก็ดูแก้วรือบางครั้งก็ไม่ภาวนานกระดูจามภาพแก้วอย่างนี้ก็ได้หรือไม่อย่างนั้นคนที่เคยได้มาก่อนให้นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าไว้เสมอเห็นภาพพระเจ้าใสายย่เสมออย่างนี้เห็นั้นทุกๆวันภาพพระเจ้าใสขึ้นตามลำดับ นักนักเข้าก็จะเป็นปฏิภาคคณแนมิตรแทนนี้เห็นเป็นแก้วเฉยๆแก้วก็จะเป็นประกายขึ้นมาเห็นแก้วสายมากเ่าไราสายมาทะลายจิตสะอาดมาท่านั้นแล้วบางทีดูๆเพลินๆไปพุทธัดไปอย่าดึงกลับไปเลยั่นเองกำลังถ้าขึ้นไปแล้วเห็นสว่างจ้าเมร่ยนั่นคือเต็งกำลังนีเท่านี้เองนะ แล้วการปฏิบัติอย่างนี้ถ้าได้เต็มกําลังแล้วคิดว่าตองอยากคิดว่าเราทําจบแล้วดีแล้วนะต้องทำไม่เสมอให้ช่ําชองถือว่าช่ำชองดีแล้วก็ยังไม่จบถ้าคําว่าจบต้องเป็นพระอาหารหันต์มีคนเคยไปพูดไปปฏิบัติวัติทา่าทรงไม่กี่วันก็สำเร็จนั่นแหนละอลวงอาวีทีละ สำเร็จเอาเวจีมหันรกความระหมายเกิดขึ้นแล้วพญายโยมชอบยิ้มแต่กูจบตัวเดียวก็พออีนี่มันประมาทเลยงายงมันลงแน่เห็นไหมการปฏิบัติต่อไปเบื้องหน้าและกำปฏิบัติพร้อมๆกันไปแน่ก็คืนหนึ่งเคารพพระผุทธดเจ้า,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 าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ อเคราวาิทรงสินห้าให้บริสุทธิ์สจิตต้องการพนิพพานเป็นที่ไปที่เดียวถ้าจิตทรงตัวได้อย่างนี้ฌานทุกอย่างที่ได้ไม่มีคำว่าเสื่อมก็แค่ตูดหมาเท่านี้กลับไปบ้านทำไมถึงเมื่อถึงบัวก็เสือกเอาสินไปท,ทิ้งเลยนอกบ้าน ออกไปจากวัดจาสินหล่นเป็นแถวหมดที่เดินไปเจอสินเกลื่อนหมดไม่ทันออกนอกวัดจะออกจากสลาแต่สินหล่นจากสลาเป็นแถวฮึวันนี้แต่ให้แชไปสองกเมื่อก <laughs> ี้ตัวร้ายมาส่ะพกำลังคุยกับเพื่อนตัวระวาดนะวันนี้บอกขอกลุ่มเองเพลงไม่เลือกเลย กำลังคุยกันเลยล่ลอแถมไอสองไม่รู้ว่าเลยว่าไอ้นี่ว่าอะไรมันห้าแล้วมันเจ็ดกันแน่คุยไอสินแล้วก็คุยไปด้วยแล้วไอ้เป็นึกเป็อ่าวปาไปปลาไปกแล้วก็ดีมันกันเดี๋ยวมันจะเลื่อนทอนเองัวรูปสวยเสียงคล่อ,องอะไรน,น,นีบอลตัวที่หนึ่งที่หนึ่งนะตัตทีบอลตัวที่หนึ่งไปทุกคนจำไว้นนะใครมีแก้วใช้แก้เป็นประโยชน์นะ แก้วที่ให้ไปมีทั้งม,มีคุณสมบัติถ้ามีความเคารพดีป้องกันอันตรายก็ได้ช่วยคุณธรรมได้สมาธิวิบัสสนาญาณก็ดีได้ทุกอย่างเนี่โชดีมิสมูรุ้ยง่ยไอ้ทีหลังไอ้ว่าถ้าซื้อไม่มาดีกว่าเันเสียตังค์ให้หนูไอ้ความจริงที่มาทำน,นี่นะไม่ต้องเอาตังค์กันมาก็ได้ไม่เป็นไรมาปฏิบัติทีนะ บ้านม่ต้องเช่าเข้ามาต้องซื้อให้กับ่ไม่คืนกัสดงนี่โชคดีมีโชคอเออเจนสุดคุณรับรับรับแหนไปนะเอ็กมนแสกแหนเจ้าวนไปได้ไมลูกวันนี้ดิแรงใหญ่แรงใหญ่ กำลังใหญ่เป็นไงบ้างไหวไหมฮะ<า>ใช้กำลังเดืหอหฮะก็น,นั่นแหละจำไหมท่านท่านรู้ถึงใช้วิธีนี้นะเองก็นั่งอยู่หน้าพระเองก็นั่งดูแสงไฟที่ดูอ้อเอาไฟ้าใสๆสุดดงสิไปตั้งเลยขา้างหน้าพระมาดูเฉพาะดวงใสนั่นนะใช่แ้แทงแก้วยิ่งดีกว่าอีกนะ เอาพวกอะไรไอเชิงเทียนอ่ะแต่ว่าจะใช้หลอดเทียนหลอดเทียนมันใช่เลยไอหลอดเทียนประเภทประเภทยีพ so ้าแรงมันมีสั้นๆไอนั่นหลอดสายดีนะดูไอนั้นยีพ้าเลยไอใส่เทียนเส้นเนี่ยเดีอยวไปดูกันเอาเป็นกระจุกสั้นๆเนี่ยแ้วยีพ้าแรงมาใช้เออนั่นใช้ได้นั่นแดีก็ดูแก้วไออย่างนั่นดีก็ดูแก้วายมาก อยากดูเล่นกระโก้เรื่อยๆมันจะชินหลังนม่เคอเห็นแสงไฟเห็นแสงไฟใครทําเพชรหล่นมีเยอะของไหมไม่มีเยอะของตกเป็นของหลวงแนวไม่ใช่วิเทียร,รัตนุณสมพรดูต้นไม้มีใครมีสามีไหม มีพ่อมีแม่ไหมไม่มีไม่มีตกเป็นของหลวงหลวงก็ไปเป็นเมียจิตยแหมเย้แั่นก็สวยเต็มทีดันไปมีพระเจ้าบรมดินรวยเมียโจนละก่อนละก่อนระดีสบายไม่ใช่เมีโจนมีไอ้คนโง่ไม่เอาไม่เอาอาจารย์ให้มีความกระตัญญูดีแต่เรียนไม่ดีเป็นเมืองแต่ศิลา แต่บุญมันไม่เท่ากันไอเมียนอนบนเตียงมันก็นอนข้างล่างเมียลงมานอนข้างล่างมันก็ขึ้นบนเตียงมันร้อนเดินมาด้วยกันมันทำงานยัหนีเมียได้มพรก็เลยให้เมียขึ้นไปหาลูกถุงพอไอลูกเ็อะไรมาเรือพองขึ้นไปแล้วมันก็วิ่งหนีเลยยังยคนใดไมารีไปไหนคนดีพระเจ้าวิเทีาราชไปมโหมโหมโหดิบดิบสด ก็ยังยังไม่งอมก็ดิบๆสดๆนีนถ่ถามว่าสดถามว่าใครก็ก็ที่สดใช่ไหมไปไปฝีอย่างดีแน่พอไปสู่ไปดีแน่มีเจ้าของไหมไปถามคุณแต่ไม่มีผัวมีไหมไม่มีผัวนีไปแล้วไอ้ผัวก็ไม่ใช่ผัว เออถ้าไงั้นมันมีของตกเป็นของหลวงแตหลวงแน่เหมือนกันนะแต่ควางถามในตลาดนะคยจะได้ลูกิืนเยอะเลยเ,ยเออ,เอ,อใครมีสามีบ้างใครไม่มีสามีเป็นของหลวงเว้ยจะเป็นของลวงตาไม่เป็นเรื่องอนะไรจะลวงตีเยอะหลงเออ ดีอย่าลืมนะการฝึกไปแล้วอย่าประมาทในชีวิตไอ้นนี่ก็บอกว่าเมื่อกี้นี่ต้องจำไอ้นนี่คุยกันเมื่อกี้ในใช้ไม่ได้นะไม่ว่าไปในะสมาคมไหนอย่าทำแบบนั้นนะมันเลวเข้าในที่กลุ่มคนใช้เสียงดังอ่ะต้องเตรียมใจวบ้านเขาใครก็คุยกันบงังจะได้ได้เรียงในเรา ถึงแม้ใครไม่คุยกันเขาก็เกลียดเราอันนี้เป็นลทัทธิที่ใช้ไม่ได้จำไว้นะไม่ใช่จะธรรมะและโลกเขาก็เกลียดเออหนูมาไงได้เท่าเขาอีไ์ไหมละ่ะจะเป็นับแรกอย่าลืมคุณพระรัตนตรยัยการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นี้ให้มันจริงๆ อย่าหลอกพระทำหลอกลพระพระจพระกหลอกเอาการหลอกพระกหมายความสักเพื่ว่าทำความเคารพไม่มีความจริงใจประโยชน์ที่จะพึงได้กับเราก็คืออบายภูมิและก็ริการที่สองเราต้องการความสุขอันดับตำ่ำ ก็คือต้องทรงสินห้าให้บริสุทธิ์ถ้าระบบข้่อในสินห้าข้อใดข้อหนึ่งจงจำไว้ว่าเรามีหวังลงนรกแน่ไอ้นี่ไม่ได้ครูไม่ได้หลอกความจริงวันนี้ฉันเองเข็งก็เดินไปคืยไหวลงมาแนตะ่เขาต้องระคองมานะลูกกุศล ฉันไม่รับแขกวันละวันแล้วแขกทั้งแขกทั้งจ๊กทั้งไทยไม่รับขนานั้นนะเพราะมันไม่ไหววาน,นี้ปานนี้ยังสมอยู่เลยเมื่อคือนนี้พอดีเมื่อวานนี้หลวงปู่ท่ายาไปโปะไว้ให้พรพอดีเบา <c oughs> แต่ว่างานที่ฉันไม่ทิ้งก็คืองานกรรมฐานการเจริญก,กรรมฐานเราเย็ยนหลอกตัวเอง ถ้ายิ่งหลอกตัวเองเพียงใดเรายืงลงนรกลึกมากอย่างนั้นเพราะว่าท่านลงตัวนู้นจะทำความดีเตือนแน่แท้จริงๆเราไม่ได้ดีการไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวสวรรค์นรกได้เป็นของดีสำหรับเรา <c oughs> แต่ว่าจะลืมว่าขณะที่เราไปเที่ยวสวรรค์ที่นรกไปที่ยิพพาเนเวลานั้นจิตเราสะอาด เวลานั้นเราเคารพในศิลเวลานั้นเราเคารพในพระไตรสน,นาคมไอ้นี่ใครเคารปกันทเสียงเขามีเทพหรือเปล่าไม่รู้่ลืมไปเราเคารพท่านก็นเลยสงเคาห์เราถ้าเราเลิกแล้วเราก็ไม่เคารพในศิลไม่ไม่เคารพในพระไตรสน,นาคมความดีส่วนนั้นก็ขาดไปจากเราเันก็เหลือแต่ความเลว เราก็เทียบตัวเราเองว่าวันหนึ่งเราดีมากเท่าไรเราเร็วมากเท่าไรถ้าเร็วมากกว่าดีก็จงจำไว้เวลาใกล้าตายไปเออนึกถึงความดีก็รับผลความดีแค่โชกกลาวหมดผลความดีก็พุ่งเหลาลงนรกไปการเกิดเป็นคนต้องกลับเป็นลงนรกก็ต้องถือว่าเรวเรวมากเกินไป เป็นมนุษย์นี่ไม่ไม่น่ายาก,กลับลงบายภูมบายภูมีสี่คือนรกเปรตเปรตอสุรกายสถิติชันมันควรอยากก้าวหน้าไปอย่างน้อยก็สวรรค์อยากสวรรค์ไม่ควรกลับมาอยู่นอนมนุษย์อีกควรยันเลวไปเป็นหมและก็ต่อปฏิพันธ์เลยนี่จคือการสมควรการทําความดีไม่ติดทำยาก ทำความชั่วมันยากกว่าความดียังไงกคือแกจะกินปลาจะต้องไปซื้อเบ็ดไปหาเหยื่อไปหาคันเบ็ดไปหาที่ตกปลาไปนั่งทรมานใช่ไหมแล้วก็ก็ได้ปลามาแล้วไปไหนลูกนรกถ้าเราจะไปสวรรค์ไปไปพรมปณิพันธ์แล้วก็นอนในมุง้ง แค่นึกถึงพระพุทธเจ้าด้ยวยความเคารพด้ยวยความจริงใจเราก็ไปสวรรค์ได้ถ้าออกจากมุ่งทําลายศีล้วก็เดินทางไป็นรกต่อไปก็ศีลห้าเนี่ยมันเป็นของยากนะรือที่เราจะปฏิบัติทุกคนถ้าใครว่าเราเลวเราเกลียดแต่การละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งนี่มันเลว เราทําความเลวอยู่จะให้เขานิยมว่าเราเป็นคนดีมันใช้ได้ไหมมันก็ดีไม่ได้เราต้องการดีเราต้องทําตนเป็นคนดีเจะบอกว่ามีความจําเป็นไอ้สิ่งที่มันไม่จะเป็นมีถมเทปไปอาชีพมันจําเป็นหรือว่าต้องไปฆ่าสัตว์รินยามีจินมีใช้ต้องไปขโมยเขาต้องไปไปชูผัวเขามีเขา ต้องโกหกหมดเทศต้องกินสุรายาเมาถ้ามันรวยได้ห้าอย่างเนี่ยรวยไหมรวยอเวจีได้แน่เป็นมหานรกมหาเศรษีนรกนี่ก็ต้องจำไว้ว่าอะไรมันเลวอะไรมันดีและก็เวลาตายไปแล้วจะไปน,นั่งหวังแม่ใครก็ช่วยนะมันไม่มีโอกาสครับ การหวังให้ญาติอุทิศสูงอุศน์จะไปนึกว่าเราจะมีผลญาติที่ทําบุญให้เราเขาทําบุญส่งให้เราแล้วก็ทําบาปส่งไปให้เราเวลาเขาจะเริ่มทําบุญเขาก็เริ่มฆ่าสัตว์เริ่มเลี้ยงเหล้าเนี่ยเขาสร้างบาปนะั้นไม่มีบุญในวันนั้นงานนั้นทั้างงานไม่มีบุญอันที่สงส่งไปให้เราถ้าเรารับก็หนักกว่าเดิมทีก็คงไม่งงเหมือนกันใช่หไหมนะ่ะ ลงความว่ายาวหวังพึ่งคนอืน่นต้องจำพระพุทธภาสิทธิที่พระเจ้าทรงตรัสว่าอัตตาหิอัตโนโนาโถตนแลย่ยมเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถโบรสียาผู้คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้อัตตาหิสุทันเตนะถ้าเราฝึกฝนตนดีแล้วใไ่นาถังนัปฏิทุนเราขังเราจะได้ที่พึ่งที่ผู้คนอื่นได้โดยยาก นั่นก็คือการฝึกฝนตนเองช่วยตัวเองแล้วก็ถ้าบางคนจะสงสัยว่าบาปจะมาทำมามากแล้วจะคุ้มตัวไหมแล้วก็จงอย่าลืมว่าพระอาหารหันตุกองค์ที่ปณิภานท่านยังมีบาปเหลือข้างหลังอยู่หลายเกวียนไม่ใช่หลายปีนะอย่างองคุริมาณิต หลาหลาตันกานมีกานที่กระโจนนี่หลายหมื่นตันแต่ทำไมแาท่นยังไปนีพผ่านได้ก็คือว่ากำลังความจิตความดีขึ้นมาสู้กับความชั่วถอยหลังไปความชั่วมันมากมากก็ช่างมันตอบนี้ไปกูทำแต่ความดีเห็นไหมล่ะ ในเมื่อจิตตั้งไว้จึมันเฉพาะความดีที่พระเจ้าทรงตัดเราขึ้นเืี่ยวความชั่วที่ผ่านมาแล้วอย่าตามนึกถึงมันอะไรคิดว่าเราเคยฆ่าสัตว์เราเคยลักทรัพย์เคยพฤติการเคยโกหกเคยดื่มสุราไม่ไรเป็นนั่งจามันไว้ไอตัวนี้แหละไอห้าตัวได้ยิ่งไปกว่านี้มากกว่านี้ก็าตาม เราทําบุญมากอะไรก็าตามทีเวลาจะตายมันจะแทรกปุ๊บก็มาททนทีมันจะดึงงนรกที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราเจไม่กําลังแานคําว่าอนุสติให้ตามนึกถึงความดีไว้โดยเฉพาะให้ลืมความชั่วเสียจิตมันชินคําว่าชานก็คือชินให้มันชินได้อารมณ์ที่นึกถึงความดีอย่างเดียวอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าองค์เดียวนี่ใช้ได้เลย ถ้านึกมั่นคงในพระเจ้าองค์เดียวนี่ใช้ได้เลยคนนี้มั่นคงในพระเจ้าฉันจะสังเกตไม่ยากเมื่อมีเรามีความมั่นคงพระเจ้าเราก็มีความมั่นคงในวัฒนธรรมและพระสงฆ์เหมือนไ้คนที่มันจะมาวัดท่าสูงมันเดินทางมาจากไหนจากกรุงเทพบางจากท่าร้านบางจากลานท่าบลังไงวะเนี่ยที่ไหนก็ตามถ้ามันเดินมา มันตั้งใจจะามาวัด่าสูงกันก็บังเอิญอาหารหมดหมดแรงพักตามทางหาก,กินเป็นลนุกจ้างเขาบ้างเก็บนั่งเก็บนั่นหลังกินบ้างพอมีแรงมันก็เดินทางต่อกลับมาไม่ทันถึงลลบุรีมันก็หมดอีก่แล้วมันก็พักหาก,กินพอมีกินพอมีแรงก็เดินทางต่อก็ถึงวัด่าูง ทั้งนี้ก็เหมือนกับคนที่ตั้งใจปนิพานธตั้งอารมณ์ไว้จุดเดียวว่าตายจากชาตินี้เราขอไปนิพพานจุดเดียวอารมณ์แรก้าอ่อนมันก็จะไปเกิดโพสวรรค์ถ้าถึงสวรรค์ไอจิตโดงนั้นมันก็ตกทัานจะปนิพานก็หยับไปเป็นพุ่มแล้วก็ปนิพานนี่เราพูดก็อย่างนี้เดียกว่าความหวังไกลนะ ตอนนี้ต่อไปนี้ในกลับนี้ความหวังไ้นิพานของเมันใกล้มากทั้งนี้เพราะรอะไรก็ว่าในกลับนี้จะมีพระพุทธเจ้ามาอีกหกอ,องค์ไม่ใช่หมดแค่พระรีอานถ้าตายจากชาตินี้แล้วไปแล้วปั๊บไปสวรรค์บางถ้าจิตตั้งพระนิพานถ้าพาพระสีอานพระอจารท่านตรัสเราไปเทวดาทีภพรมนี่มันมีความเป็นสุข ฟังเทศจบเด็กเวหลานทันทีแค่นี้เองของไม่ยากเม่ขอทุกคนให้ส่งความดีไว้นะตั้งใจรักษาความดีไว้ชินห้าในอดใจไว้ว่าเราต้องทำได้อย่าคิดว่าเราจะไม่แก่ก็จงนึกถึงกราตามความจริงไอ้คนที่มาเกิดที่หลังเรามันตายก่อนเรามีบ้างไหมเยอะนไหม เพื่อนเกิดรุ่นราวคราวเดียวกับเราว,วันตายก่อนเราไปหลายปีแล้วก็เยอะเป็นว่าไอ้เราจะอยู่กี่วันฉันยังไม่แก่ที่จะทำโน่นที่จะทำนี่ทุกยังไม่ตายทำไปเถอะสร้างสมบัติพระสถานทำไปมีใครก็ว่าห้างกินกันสุ้สิริธรรม